ตำรวจใจดีบ่ เออใจเย็นมือแรกสิไปเรียกด่าให้ดอก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รายงานเนี่ยรายงานตัวอย่างเป็นทางการครับ อี ย่ามเขาไทยทอดไปมันยังคือยังคนดัง ออกมาต้องห้องต้องห้อยมันสมเขาไทยทอดออกไปให้เบิ้งทั่วโลกเมื่อนี้นะครับผมสวัสดีพี่น้องทางบ้านไฮตากด้วยนะครับผมอำเภอภูเรือจังหวัดเลย คนเลยบ่เคยยอมแพ้แพ้อย่างเดียวแพ้แว บ่หยอกด้วยอีแม่เฮา บ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดกันจักเทื่อเนาะเฮากระไดเนาะเออ คันบ่โสดก็คือสิบ่ได้เห็นหน้าข่อยแบบนี้ดอกเนาะ เออ ซูมือนี่เป็นพ่อห้างลูกสองได้พี่จ๋า เออนะครับผมมือนี้บรรยากาศดีดีขออภัยน้ำแน่ได้พี่น้องเด้อมือนี้ติดขัดหมองได้ก็จะว่ากันส่วนสิขึ้นมาใด รถผู้ข่อยขึ้นมาใดพี่น้องมันหนักดากข่อยก็เลยบอกแม่แซมอันแม่แซมนี่สร้างแต่หน้าข่อยยู่รถบัสขึ้นมาซอยพุละคันเพราะยังนุ่มยู่รถทัวร์อันรถทัวร์แม่ยายแซมอันยู่รถเวที อะไรนะ ร้องเพลงมันมัน เพลงหมูกระทะตี หมูกระปูปูปะหมูกระทะปะปูปูปูปะปะปูปูเอ้ย ร้องบ่ถือขี้กับเต้นใส่ข่อยเขาเจ้ากระได ซาบ่มักมวนไหลแม่นบ่บ่กล้าเว้าที่วัดเนี่ยว่าบ่กล้าเว้าเข้ามาบ้านนี่หีเกี้ยวบ่ เจ้าอาวาสบ้านเราบอกก็แล้วแต่ เขากุฏิก็เจ้าอาวาสจ้า สอยสอยล่ะพี่น้องฟังสอย สอยสิกับเปลี่ยนเส้นเขาเจ้ากระได สร้างมายอดสร้างมายานไฟดูดแต่ขนมมา ยานจะบอกว่าเบิ่งหน้าห้านไฟฟ้ามันสิดูดเจ้าเด้อคุณพี่เป็นห่วงด้วยรักและห่วงใยจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชมคอนเสิร์ตจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไฟดูดตายคาที่ออกข่าวสามช่อง เจ้าอะไรอย่างเล็กข่อยได้ออกข่าวข่อยดังก็เก่าเด้ มันบ่คุ้มเด้ข่อยมันดูดแทบ แต่มาไกลไหล ขอบคุณนะครับ ขอเพียงไก่ตาฟางโอ้เขาว่าเมื่อกี้เขาไปกับซีว่าบ้านนี่เพิ่นบ่มักอันเยินเยอะได้บ้านนี่เพิ่นมักมวนแบบว่าจวดอย่างเดียวว่าสั้นเออจัดให้เต็มที่แน่นอนคำขึ้นนี้ครับพี่น้องมื้อนี้ได้บุญได้ทานน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาร่วมบุญร่วมกุศลพี่น้องก็ได้บุญน้ำกันมื้อนี้บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงได้บุญได้กุศลน้ำกันบุญปีละเทียสองเทียสามเทีย อืม โอเคครับโอ๊ยยังละกว่าข่อยละนี่ก็ได้ กอหน้ากอหลังนี่ดีปองไล่นี่ดีผู้ใดดีไส้สุขีสบกอกใส่อยู่ ข้องหน้าข้องหลังอยู่ มันผสมบุญแบบคือชีวิตข่อยนี่ละเนี่ย ชุดข่อยนี่เห็นมั้นี่ หมู่บ้านนี่ก็ไปน้ำสวนอุดรธานีเอฟซีหนึ่งไปทีละเสียนทีละเสียน ส่วนสิปีก้งมันยังจักเสียนขึ้นหมอยนี่ล่ะ ศูนย์มา ยาดมฟินแหงดมแล้วเป็นไงพี่เฮียแล้วยาดมเฮียแล้วเฮียแล้ว เฮียแล้วมันบ่มียาดมเบิ้งในหูเบิ้ง เบิ้งมันบ่มียาดม โอ้ย ผู้เลือกเพียงสี่สิบวันนี้ นี่มันอยู่ในมือพี่คนนี้นะเขารักเอาให้มันน่ะ ซื้อเมื่อกี้เฮียเมื่อกี้นี่ มาเบิ่งคอนเสิร์ตกับพกสติมานั่งแน่ นะ เอออดเอา หลงกวนเขามาแล้วมาเบิ่งเพื่อนพี่แล้วกับเบิ่งไข่เบ้าอีกนะไม่ต้องฟังเพลง เออไหนๆก็หลงกวนเขามาแล้วก็หลงกวนต่อไปอีกมันนอนซอยแจ้งคนละห้องมือนี่ ดมดีป่ะพี่พี่เซนเตอร์สวยนี่พี่เซนเตอร์อย่าดมสวยนี่ อืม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 โอ้ยอะไร บอสมประกอบให้ได้อะไรก็ได้ มอดอย่าดมพวกขนาดไข่เมื่อกี้นี่ก็ได้ แล้วสิเขารถฉุกเฉินโรงพยาบาลมือนี่เจ้าที่แห้งแห้งพี่น้องควันไว้เขาตกเวทีไงปางงางอยู่โรงพยาบาลคนหนึ่งส่งกำลังใจให้น้องทีมจอด้วยนะตกเวทีคว้ากระดูกเคสกระดูกแตกเราก็เลยบูให้ถามข่าวอยู่ มาจากกรุงเทพไปหรอขึ้นมาไก่แท้ขึ้นมาบนอยู่แห้ง ได้ผัวอยู่นี่เอาพี่ได้ผัวคนรวยหรอ หรอ ซิ่งดีไหม โอเค มาอีหลาครับแพง ขอบคุณครับผมมาอาจารย์ผลงานเพลงเอาใจคนไม่รุ่นแน่หนาเวทีแน่ถูกตอกอึ๊กอักอึ๊กอัก